คำสุภาษิตไทยพร้อมความหมาย หนึ่ง น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึง เมื่อมีโอกาสดีหรือจังหวะที่เหมาะสม ควรรีบลงมือทำทันที ไม่ควรรอช้า สอง คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล หมายถึง การเลือกคบคนสำคัญมาก เพราะเพื่อนที่ดีจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ แต่เพื่อนที่ไม่ดีอาจจะทำให้เราหลงผิด สาม ตีงูให้หลังหัก หมายถึง ทำอะไรที่ไม่เด็ดขาด อาจจะกลับมาเป็นอันตรายต่อเราในภายหลัง สี่ ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึง ใช้ความพยายามหรือทรัพยากรมากเกินไปกับเรื่องที่เล็กน้อย ห้า จับปลาสองมือ หมายถึง พยายามทำหลายสิ่งพร้อมกัน อาจไม่ได้สำเร็จในสิ่งใดเลย หก น้ำซึมบ่อทราย หมายถึง รายได้ที่เข้ามาอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่องและมั่นคง เจ็ด รู้ไว้ใช่ว่าใช้บ่าแบกหาม หมายถึง การมีความรู้เพิ่มเติมย่อมเป็นประโยชน์แม้จะไม่ได้ใช้เลยทันที แปด เกลือเป็นหนอน หมายถึง คนใกล้ชิดหรือคนในกลุ่มเป็นผู้ทรยศหักหลัง เก้า กันไว้ดีกว่าแก้ หมายถึง การป้องกันปัญหาเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว